ที่ที่เขาให้อาหารในวัดใช่ไหมเซลมอนหรือเปล่านี่ นี่เหรอ
เรียกว่ามิม
นิม
มิม
โอ้ อันนี้ดีนะเนี่ย หนังควาย
หลวงพี่เคยฉันแต่ว่าเพิ่นลึงแล้ว
นี่วิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดต้อง สวัสดีครับทุกคน
Nong Vit Kidva
ชวนคุย ชวนคิด ชวนทำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเดินตลาดนะ มารับชมอยู่ในตลาด ตลาดที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนะ เป็นนวัต นวัตวิถี เป็นตลาดชื่อว่าปาสินเจริญนะ เราจะพาทุกคนไปดูข้างในนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลยครับ นี่ชมบรรยากาศก่อน อ่า นี่ทำอะไรครับ ตัดหวายเนาะ มันกินได้ใช่ไหมครับ นี่คือวิธีการตัดหวาย ตัดเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ มันก็เย็นๆดีนะ
ต้องไปต้มกินพี่ ต้มกินข้างใน
มันมันขมไหมครับ โอ้ครับ แล้วไปทำกับอะไรครับ
แกงแกงเปิดแกงเรา
แกงกับ
แกงใส่เห็ดใส่ปลา
ใส่ใส่ปลานะ แล้วขายขายยังไงครับแบบนี้ มัดหนึ่งนี่ได้ อ๋อ นี่นะครับ มัดละร้อย อ๋อ คือต้องปอกให้มันเหลือประมาณนี้ มัดละร้อยได้สองสี่หกแปด สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ รายการ Nong Vit Kidva พาเที่ยวนะครับผมวันนี้จะพาชมตลาดที่นี่ ตลาดที่แบบว่า เป็นสินค้าโอท็อปนะครับผม เราจะพาไปรับชมนะว่ามันมีอะไรบ้าง มีอะไรขายนะครับผม อ่า นี่คือเขาเรียก ข้าวเกรียบนะครับผม อันนี้คือแบบยังไม่สุก อันนี้คือสุกแล้ว เอาไปทอดนะ
ปิ้ง
เนี่ยก็จะมี ขนมต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นปลาแห้งนะ นี่ร้านปลาแห้ง อ่า อันนี้เขาเรียกว่า ไส้กรอก อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดปิ้งเนาะ นี่มีลูกชิ้นด้วย นี่ ปลาเนี่ยมาจากจังหวัดตากนะนี่ ของภาคใต้
โอ้โห
มาจากตาก นี่เขาตากเรียบร้อยแล้ว
นกอยากให้มูสานะ
เขาตากเรียบร้อยแล้ว
ทำไม่ไก่ก้อนไหม มูสา
อันนี้ปลามาจากไหนครับ
อัน ห้วยหลวงเฮานี่แหละค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่มาจังหวัดตากใช่ไหมครับ
บ่จ้า
แต่ตากแล้วนะ นี่ตากแล้ว
ย่างก็มีจ้ะปลาย่าง
อ่าอ๋อ มีย่างด้วย
มกยัง
โอ้ โอ้ อันนี้ดีแล้วเนี่ย หนังควาย
เคยกินไหม
กิน ต้องไปทุบก่อน เนี่ย อร่อย โอ้โห นี่ หนังควาย แบบว่าเคี้ยวแบบหนุบหนับเลย ในฤดู ในฤดูหนาว นี่ก็จะเป็นร้านค้า เดี๋ยวเราเราจะพาทุกคนไปรับชม น้ำผึ้งนะนี่ น้ำผึ้ง
สามกระปุกร้อย สามกระปุกร้อย
นี่มีมะม่วงด้วย มะม่วงน้ำหวาน
เฮ้ยมาเบิดได้บาทที่นี่
มีมะพร้าวด้วย
แล้วก็พากันไปครับ
เพิ่นอยากไปหาบอกเลยบอกไปเบิ่งป่าทั้งคุณ
ไปเบิ่งป่าไปเบิ่งป่า อธิบายว่าตลาดน้ำ
อ๋อ ตลาดน้ำใช่ไหมครับ
ตลาดของป่า
ของปลา ตลาดของปลา
ตำบลตำบลตำบลเตาไห
บนเตาไห
บ้านศรีเจริญตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญ
อ่า
อุดรธานี
นี่ผมจะมาดูไอ้นี่แหละ นี่
เอออันนี้เขาเขาเรียกว่ามิมอืมมิมภาษาไทยเขาเรียกว่าผึ้งผึ้งผึ้ง
นิ้ม ผึ้งใช่ไหมครับ อ๋อ ผมอยากรู้วิ รู้วิธีการ
<laughs>
รู้วิธีการนำมาขายเนี่ย มันอยู่ตรงไหนยังไง
โอ้มันมันอยู่อยู่ของของป่าอยู่ตามป่า
อ๋อ อยู่ตามป่า
ของอยู่ตามป่าทีนี้ก็มีคนเขา มีคนไปไปหา
อันนี้เขาเลี้ยงไว้หรือว่ายังไงครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยงเป็นของธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่
บ่
เลยนะ
ได้ไม่ไม่ได้เลี้ยงเป็นของธรรมชาติ
ได้เลี้ยงดอกนี่เพราะว่ามันเป็นงาไม้ไผ่
อ๋อ
อืมมันเป็นของธรรมชาติ
ของธรรมชาติ
ตลาดขายของป่า
ก็คือ ก็คือที่นี่มันมีป่าใช่ไหมครับ
เออมันมีป่ามันมีป่า
เป็น เป็นอาหารของป่าอยู่
อ๋อ
เป็นอาหารของป่าอำเภอ
แถว
นี่ของป่าหมดเลยนะเนี่ย
เพ็ญของเรา
โอ้
ของป่า นี่หวาย
หวายแต่อันนี้รังเดียวใช่ไหมครับ
หวาย เออรังเดียวรังเดียวรังเดียวไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่ผึ้งหลวงนะ
น้ำผึ้ง อ๋อ
อืมไม่ใช่ผึ้งหลวง
เป็นตัวเลยนั่นยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
น้ำผึ้งยังสดๆเลย เอาสามร้อย
อันนี้ลังหนึ่งลังหนึ่งเขาจะสามร้อยแปดสิบลังนี้
อ๋อ มีตัวด้วย แล้วถ้าทำเป็น เป็นขวดนี่ได้กี่ขวด
ไม่ถึงขวดเพราะว่าจะได้ไม่เยอะนี่นี่นี่ประมาณ
อ๋อ ก็คืออันนี้แบบสดๆเลยฮะ
จ้ะมันสด ถ้าเรานั่นก็จะได้ประมาณเกือบเต็มขวด
อันนี้อันนี้ต้นอะไรครับ ไผ่
ไผ่มันอยู่ใน
อ๋อ
นี่แหละ
มันอยู่ในกอไผ่นะน้ำผึ้งตัวนี้
จ้ะ กว่าเขาจะได้มาก็ต้องไปผ่า
อ๋อ
ไผ่
แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยงเป็นธรรมชาติ
เป็นผึ้งที่นี่
ผึ้งธรรมชาติที่มันเป็นอาหารของป่าตลาดอย่างนี้เขาจะรับเอาของป่ามา
น่าสนใจนะ นี่
อันนี้หวายเขาก็จะปอกสดๆเลย
โอ้ อันนี้เป็นแบบ
ใช้เป็นยอดตาลหรือเปล่า
อันนี้อะไรนะครับ
มะพร้าว
โอ้ มีมะพร้าวด้วย
ยอดมะพร้าวเขาจะไปแกงแกงหน่อไม้ไง
ยอดมะพร้าวนะ โอ้ มัน มันน่าแบบ
อะไรหน่อไม้วะ
ใสมาก อ่อน มะพร้าวครับ
ไม่ยังเนี่ย
เอ่อ ยอดมะพร้าว
โอ้ยอดมะพร้าวอ่อนยอดมะพร้าวอ่อน
โอ้ ผักหวาน
หวานป่า
หวานจริงหรือเปล่าครับ
จริงๆค่ะ แต่เป็นของป่า
อ๋อ แสดงว่า
อันนี้เขาจะมัน
นี่นะ เมื่อกี้ก็ วิธีการปอก ปอกหวาย อ่า อันนี้ปอกยากไหมครับ
ยาก
อ๋อ ก็สับๆเลยนะ
แต่ว่าเพิ่นลึงแล้ว คือเขาชินแล้วไง
อ๋อถนัดแล้ว กินแล้ว
แต่เราไม่ชินเราลองไปจับดูที่เนี่ย
ลองบ่จ้ะ
ลองแล้วก็จะปักมือ
มันมีหนามด้วยใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วเรา เราดู ดูยังไงว่า อันนี้คือสมควรเก็บแล้วมามาทำอาหาร
เอาเจ้าไปกินดีกว่าอันนั้นน่ะ
ต้องดูวัยมันไหมครับ
จ้า
กี่วัน
จับต้นตรงยอดจ้ายอดยอดมันถอนยอด
อ๋อ มันแตกยอดออก
ที่ยอด
อยู่ที่ยอด
ถ้าไม่มียอดตัดไม่ได้
อ๋อ
นี่จะเป็นยอดถ้ายอดกลมนี่ตัดได้เลย
อ๋อ แล้วถ้าเราตัดแบบนี้มันจะเกิดอีกไหมครับ
เกิดจ้าเป็นหน่อมันหน่อไม้เลย
เกิดอีก
มันเป็นหน่อมันหน่อไม้
มันหน่อไม้
น้ำเขาจะชันตามตาม
อันนี้ไปเก็บเก็บมาจากไหนครับ
ปลูกจ้าหลายเขาปลูก
คือปลูกอ๋อ ปลูกไว้
น้ำมาแถวนี้
อ่ะ
แถวนี้มาดูของสดมาดูของสด
นี่ มาดูอาหารสดนะครับ โอ้ของสูง
อาหารสูงอาหารสูง
ของสูงนะเนี่ย
เออของสูงหากินยาก
มีไข่มดแดง
เอออาหารสูง
อ๋อ อันนี้เลี้ยงหรือว่ายังไงครับ
ไข่หมดธรรมชาติเขาจ้ะ
ธรรมชาติเนาะ โอ้ อันนี้ขายยังไงครับ
กล่องละร้อยจ้ะตัวนี้ห้าสิบบาท
อ๋อ มันต่างกันยังไงครับ นี่ใสๆนะ หนูเลย <laughs> อันนี้คือห้าสิบบาทนะ อันนี้ร้อยนึง
ถ้าเรามีนี้เราก็มาแกงใส่ผักหวานมันเข้ากันไง
อ่า
หลวงพี่เคยฉันไหมคะ
เคยเคยครับ
นะให้โยมออนซื้อไปให้ทำให้ฉันที่กรุงเทพ <laughs>
อ๋อ ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วย อ๋อ อันนี้ไข่มดแดงเนาะ
โอเค
อันนี้เอามาจากไหนครับ ในป่าเลยใช่ไหมครับ
นี่น้ำปลาน้ำตาล
อ๋อ
ข้างตามปลา
แล้ววิธีการเอามานี่เอายังไงครับ
เขากับกระตาเป็นแง่เหรอจ้ะ
อ๋อ
แง่น้ำต้นไม้ยังที่ไหนเนี่ย
อ๋อ
ต้นไม้ใหญ่
แล้วมันก็มาแบบนี้เลยใช่ไหม
นะ
แล้วมันก็มาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้า เราก็แยกตัว
อ๋อ ต้องแยกด้วย
ออกก่อน อันนี้เขากับว่าเอากระตา
ค่อยเอากระไข่เข้ามา
เอากระจาน วิธีฮอนไข่ผางมันออก
อ่า
ตะกร้าผูกกับไม้ก็แหย่เข้ารังมัน
ก็จะมีกระจาดตะแกรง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 ฮอน
อ่าอ่า โอเคครับ อ่า เราไปรับชมต่อ อ๋อ นี่แหละไอ้ที่เรียกว่าสินค้าโอท็อป สินค้าโอท็อปใช่ไหม เป็นของที่นี่เลย ทำเอง ขายเอง เป็น เป็นของหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ได้
เขาเรียกตะกร้า ตะกร้าสาน นะ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารสดนะครับ อาหารสด เป็นตลาดป่านะแถวนี้
เดินเดินตรงกลาง
แต่ว่าชื่อนี่ให้ได้แต่ว่า
มีอาหารป่า
เอาเอา
นี่หอยนะครับ หอย
เอามาย่างกลาง
หอยจูบหรือเปล่า
หอยขมหอยขม
หอยขม หอยขมนะ
เดินเดินทาง ทางกลาง
มีหอยขมด้วยอ๋อ
เอาแค่นี้
นี่คืออาหาร
ตุ้มปลา
ปลาส้ม อ่า ปลาส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก ปลาร้า
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่หรอ
ปลาส้มเหมือนกัน
ปลาส้มเหมือนกันโอ้
ส้มส้มส้มไข่
อันนี้อะไรนี่ ปลาอะไรครับปลาตอง
ปลาตอง ตองกายตองกาย
อ๋อ ที่มันเป็นจุดใช่ไหมครับ เรียกว่าตอง ตองกาย โอ้ ตัวใหญ่มาก อันนี้เอามาจากไหนนี่
หา หาก็หาทั่วไปในในแม่น้ำอ่ะ
ก็เห็นไหม น้ำห้วยหลวงตรงสะพาน
อ๋อมันมีเหรอครับปลาแบบนี้
มีมี
มีค่ะมี
มันเหมือนอยู่ในทะเลนะ
จะไปจับ
ไม่ไม่
อันนี้ปลา
นี่ไม่ใช่ปลาทะเล
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย มีสองตาด้วย
โอ้ยข้าลูกเนี่ยลูกข้า
ปลาดุกไม่ใช่ไม่ใช่ปลาแงงปลาดุก
รอ ไปข้ามถนนตรงสิไปที่ไหนสิไปคู่ก่อนไปปิด
อ๋อ นี่อาหารสดเหมือนอยู่ในทะเล
จ้าไปนวลจ้าปลาตอง
โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาคอจ้า ต้นใหญ่จ้าปลาสลิดปลาตองจ้า
อ๋อ โอ้
ปลาบึกปลาย่อนปลาคอปลาตอง
ทำไมมันตัวใหญ่อะครับเนี่ย
ตัวใหญ่ๆก็มีนะ
อ๋อ ปลาที่ที่เขาให้อาหารในวัดใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ในวัดเขาก็เลี้ยงค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นธรรมชาติ
ปลาสวายเนาะ
อ๋อ
จ้ะมันจะเป็นบึกผสม
โอ้เป็นปลาบึกเป็นปลาบึกเป็นปลาบึกเป็นปลาตอง
ปลา คล้ายๆที่เราไปให้อาหารนะครับ
อืมอืมเป็นปลาบึกปลาบึกปลา
ตัวนั้นจะออกสีดำๆ
อ๋อ
ปลาน้ำโขง
ตัวนั้นที่มันกินนะคะ
มีปลาช่อน
ปลาช่อนค่ะแม่
นี่แหละมันตัวใหญ่มากเลยนะ
ร้อยสามสิบบาท
อันนี้ไปเอามายังไงครับ
จ้าจมปลาโด
อันนี้เขาเจ้า
ไป
ก็ห้วยหลวงเหมือนกันแหละ
หาให้จ้ะ
จะมีคน
อ๋อไม่ใช่เลี้ยงไว้ใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้เป็นปลาธรรมชาติ
เป็นปลาธรรมชาติปลาเลย
ถ้าอยู่กรุงเทพจะมีนี่เขาเลี้ยงเนี่ย
ใช่ที่หน้าวัดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อยู่ในวัด <laughs> อยู่ในวัด
แต่แถวนี้ไม่มีหรอกเลี้ยงแต่
โอ้นี่แซลมอนหรือเปล่านี่ จริงเหรอครับ
อันนี้คือเนื้อมันจ้ะ
ปลาอะไรครับ
ปลานี่แหละครับ
นี่เหรอ โอ้ เนื้อเหมือนแซลมอนเลยนะ แซลมอนป่า
อ่าอันนี้เรียกแซลมอนป่า
โอ้โห เนื้อแบบ กี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นอ่ะ
<laughs> ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งเขามีกี่ชั้น
ห้าชั้นนะ
ห้าชั้น หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
เนื้อมันเป็นแบบนี้นะ
เหมือนเหมือนปลา
อันนี้ก็จะเป็นแหนม
อันละสิบบาท
อุ้ยผักกระแยงมาเจอหอมผักงามเลย
โอ้อันนี้ผัก อันนี้ผักปลูกไว้ใช่ไหมครับ
อ่ะนั่นผักยังผักกระแยงบ่น่ะ จ้าผักกระแยง เออผักกระแยง
โอ้สุดยอด นี่นี่ทุกคนไฮไลท์สุดท้าย
อะไร
จิ้งหรีดสด จิ้งหรีดสดนี่คืออะไร
ก็ยังไม่ตาย
มันยังไม่ตาย
อ๋อ ยังไม่ตาย
ถ้ามันตายแล้วเขาก็เรียกจิ้งหรีดตาย
จิ้งหรีดสดนะครับ อือหือ อันนี้จับได้ไหมครับ
ได้
ได้นะ โอ้ย นี่วิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดต้องเอาไว้แบบ ให้มันกินไข่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ เขาเน้นกินลำ
กินลำ
กินลำข้าว
นี่มันกระดึบได้ด้วย แต่มันไม่บินใช่ไหมครับ
ไม่บินค่ะ มันเขามันเป็นที่เขาเลี้ยง
โอ้
ถ้าถ้าที่จิ้งหรีดไม่ได้เลี้ยงมันมันก็จะบิน
นี่ เขาเขาเลี้ยงยังไงครับ วิธีเลี้ยงจิ้งหรีด
เหมาแน่จ้า คุณไปท้ายเอามึงไปลองเลี้ยงมันก็ได้จ้า
อ๋อ ได้ใช่ไหมครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูจิ้งหรีดเลี้ยง
ยาย ยายออกแล้วล่ะ
วิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ
ยายออกแล้ว
อ๋อ อันนี้เลี้ยงกี่เดือนยังไงบ้างครับ
อันนี้จ้ามันแม่แห้งสดิ้งนี่นะ
โอ้มันเยอะมากเลยนะ
เขาเลี้ยงนี่ตัวยังไม่ใหญ่
เคยเคยเห็นอยู่ในต่างประเทศน่ะเขาเลี้ยงแมลงสาบขายอ่ะ ตัวละกี่กี่ดอลลาร์ไม่รู้
เนี่ยมันออกไหม
ตัวละร้อยก็มีอ่ะ เลี้ยงแมลงสาบ <laughs> อันนี้ อ๋อ อันนี้พ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
จ้ะออกไหมเพาะพันธุ์
โอ้เป็นยุ่ยๆอย่างนี้นะ
นี่ยังมันแตกนี่
โอ
ตัว้น้อยตัวนี้ ตัวลูกออสมัน
อันนี้กี่วันแล้วครับ
อันนี้มันได้จะเมื่อแล้วล่ะมันบ่ท่านแต่ถึงอาทิตย์ดอกจ้ะ
อ๋อ อันนี้คือยังเป็นไข่อยู่
อันนี้ยังเป็นไข่อยู่กำลังเพาะ
อ๋อเวลาเวลามันออกนี่เราเอาอันนี้มายังไงครับ
ฮะ
ไอ้รังรังมันเนี่ย
อันนี้บ่จ้ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไร
อันว่างร่างว่างห้างมันจ้ะห้างมัน
ที่ อ๋อ ก็คือผูกไว้แบบนี้เลยมันก็มาไข่เองใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้ววิธีการดูแลรักษานี่ยังไงครับ
เนี่ยเพาะมันนี่เพาะมัน
เพาะ
อันนี้
ไข่อยู่ในนี่แหละจ้ะ
คืออะไรครับอ๋อไข่มัน
เขาเอาไข่มาเพาะตรงนี้
จ้ะ
อ๋
แล้วนี่เขาทำรัง
อ ทำ
ไข่
ถ้าเขาเป็นลูกออสตัวเล็กๆเหมือนนี้
รัง
ไข่มันเป็นยังไงไม่เคยเห็น
เขาจะจะกระโดดออกมาจาก
มันเป็นไข่ยังไง เหมือนปลาใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตัวน้อย
ไข่เล็กๆ
เป็นไข่ออกมา
สี สีอะไรครับ
ไข่ออกมานี่ละนี่ละยุ่งยุ่งมะพร้าวนี่ละ
ๆนั้น
สี สีอะไร
ยุ่งมะพร้าวนี่ละ
ไข่มันสีอย่างเนี่ย
ไข่มันฮะไข่มันสีขาว
อ๋อแล้วแล้ว
สีขาวขาวละ
กี่วันที่เราจะได้มาขายเป็นตัวครับ มันต้องใช้เวลานาน
โอ้เป็นเดือน
เป็นเดือน
เดือนเดือนกว่าพุ่นละจ้ะเดือนหนึ่งยัง
แล้ว อ๋อ แล้ว แล้วขายดีไหมครับ
บ่ปันใดว่าอย่างนี้นะเบิ่งรถโควิดคนบ่เข้า
อ๋อ อ๋อ ก็คือขายแค่ในตลาดไม่ได้ส่งออกไหน
จ้ะ บ่ได้ส่งออกจ้ะในตลาด
อ๋อ
มันบ่หลาย
อันนี้เป็น เป็น เอ่อ การเลี้ยงคือแบบ เลี้ยงมานานหรือยังครับ
เพิ่งเพิ่งเลี้ยงมันว่างบ่ทันโดนดอกจะได้ ต้นปีน่ะ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าอยากเลี้ยงนี่เราต้องมีอะไรบ้างครับ
ก็เฮ็ดนี่แหละเฮ็ดรัง
เฮ็ด ทำรัง
ทำรังแล้วก็มีรังไข่ มีร่างไข่แล้วก็ไปซื้อเพาะเพาะพันธุ์มันมา
ตัวอ๋อพ่อพันธุ์ต้อง ต้องใช้เยอะไหมครับ
ค่ะ
แรกๆอ่ะ แรกๆอ่ะ
อันไหน
แรกๆเริ่มอะครับ
แรกแรกเริ่มกับถ้วยละ
อ๋อ ขายเป็นถ้วย
ถ้วยละห้าสิบบาทถ้วยละ
อันนี้คือน้ำ
อันนี้น้ำ
น้ำเลี้ยงนะ
จ้ะ
อ๋อ
ก็ให้ขาดค่ะ
อันนี้มันต้องอยู่ในอากาศประมาณไหนครับ
มันกินอาหารเก่งเก่งนี่แม่บอกให้จะซื้อมาแลกกันเสียวให้
อ๋อ
<laughs> เนี่ย อาหารมันนี่เนี่ย แม่เอากล้วยให้กินอยู่
แล้วแล้ว แล้วสภาพอากาศนี่ต้องอยู่ แบบ
อากาศกะซ้ำนี่แหละจ้ะอากาศ
อ๋อ คืออุณหภูมิปกติเลย
คันคันหนาวนี่สิบ่ได้เลย มันบ่ใหญ่
อ๋อ ต้องเอาหาอะไรปิด
ไม่โตเลย ถ้ามันหนาว
แล้วมันชอบความมืดหรือว่ายังไงครับ
ทำลุงลุงเรียกเรียก
มันชอบมืดไหมครับ
นะ
ความมืดอะไรเงี้ย
ไม่ชอบธรรมดา
อ๋อ ก็คืออยู่แบบปกติเลย
แบบนี้แหละจ้ะแบบนี้แหละ ขอแต่ว่าให้ลมมันผ่านแน่
จ้าจ้าเดี๋ยวจะบอก
อ๋อ
คันคันผ่านไรก็บ่ได้ก็ได้บังไว้สิ
อ๋อ
คันมันหนาว
แล้วประมาณกี่วันนะที่จะนำมาขายได้ออกมา อายุ อายุ อายุมันประมาณ
อายุบอก แม่ก็บอกว่าถือคือกันแม่ลืม
ลองกะแบบ
<laughs> แม่ลืมเมื่อลืมวันแต่กี้มันเขียนไว้เลยน่ะเห็นไหม
ประมาณเท่าไหร่ครับ อ๋
เขียนไว้เลยวันนี้
อ
เดี๋ยวนี้มันบ่เบิ่งแล้ว <laughs> กะเอาเลย
กาเอาเลยสิ
แต่ว่ามันไม่บินใช่ไหมครับ
กะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
เดี๋ยวไปไปต่อครับ
จ้า
นี่นะครับสำ
ขายตรงนี้ไหมหลวงพี่ขายตรงนี้ไหมตลาดปลาเนี่ย
สำหรับวันนี้ อันนี้ถ่ายแล้วครับ
ขายแล้ว
ครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะ
เอาไปชมทะเลบัวแดงอะไรเงี้ย
อ่าใช่ไปชมทะเลบัวแดงนะต่อไป ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ว้าว ครับ
ไปไปโรงงานแล้วแต่ผมที่รถนั่งไป